เนี่ย มันจะก่อเกิดเป็นยุทธานุภาพที่ทำลายเรามากขึ้น เพราะอะไร ในสงคราม5 วันเนี่ยนะครับ ไม่ถึง2 เดือนใช้จ่ายเงินไปหมื่นล้าน แล้ววันนี้ต้องอพยพคนตั้ง400,000 คนค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจ กระทบมากแค่ไหนยิ่งนานไปมันยิ่ง เสียหายหนักกว่านั้นนะครับที่เขมรมันอยู่ชายแดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องวิจัยให้ได้ว่านี่มันเป็นสงครามยืดเยื้อ ที่ความยืดเยื้อของสงครามเนี่ยจะถูกใช้มาทำลายประเทศไทย และถ้าเราวิจัยอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะรับมือกับสงครามนี้ยังไง ซึ่งก็ต้องกำหนดเป้าหมายหรือขั้นตอนทางยุทธการนะครับว่า เราจะรับมือยังไงซึ่งผมเห็นว่ามีอยู่3ระดับหรือ3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ก็คือเราตั้งรับในเขตแดนของประเทศไทยเนี่ย เขมรยิงมาแล้วก็ยิงไปมันยิงมาแล้วก็ยิงไปเหมือนที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
คือให้เขาตีนมาลูบหน้าเอาตีนมาเราก็ผลักมันออกไป มือมาเขกกระบาลเราเราก็ปัดมันไปเท่านั้นเองแล้วไม่ทำอะไรนี่เป็นขั้นที่1นะครับเป็นขั้นที่ย่ำแย่และระยำที่สุดที่เราเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะเราใช้ขั้นนี้ครับ
อ่า ครับ
หรือเราไม่มีขั้นแล้วเลยจำยอมอยู่อย่างเงี้ยมันเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาก็ทำได้แค่นี้
อืม
ให้อะไรให้อำนาจในการปะทะได้ ภายใต้กฎ ของการปะทะไอ้กฎปะทะบ้ากฎของการปะทะบ้าบ้าบอๆนี่คืออะไรก็คือมันยิงมาเรายิงไปแค่นั้นแหละครับแล้วไม่ทำอะไรกันเนี่ยเราเลยฉิบหายไหมครับถ้าใช้มาตรการนี้ฉิบหายไหมฉิบหายแน่นอน
ชิบหายครับชิบหายครับ
ทีนี้นี่ขั้นที่1เนี่ยใช้ไม่ได้เลยครับแต่เราก็ใช้อยู่ทุกวันเนี้ย ขั้นที่2คือที่ต้องกำหนดเป้าหมายว่า ถ้าเกิดสงครามแบบนี้ขึ้นนะครับเราจะยึดดินแดนที่เขมรยึดจากเราไป13แห่งไหม13แห่งก็คือพื้นที่ทางบก12แห่งนะครับที่เขมรยังยึดครองอยู่นะครับอันนี้เราคนไทยก็ถูกหลอกปกปิดไม่มีบอกให้รู้จนมาจับได้กันในระยะ2 เดือนมานี้เอง และแห่งที่13คือเกาะกงครับ เพราะถ้าเกิด ความรุนแรงขึ้นเนี่ยเราจะใช้ขั้นที่2ไหมส่งกำลังฐานเข้าไปยึดดินแดน12แห่งที่13แห่งที่เขมรมายึดไปกลับคืนไหม
ครับ
แล้วก็ทำลายไอ้กองไอ้ฐานทัพของมันในแนวหลังเนี่ยคือเขมรนี่นะครับ ตลอดแนวชายแดนเนี่ยมันมีประชาชนหรือฐานบ้านมาตั้งเต็มไปหมด แล้วมันก็เอาฐานหลักเนี่ยไปตั้งในแนวหลังนะครับ ที่พบแล้วตอนนี้ก็คือ2กองพลน้อย2กองพันพิเศษ ซึ่งเราก็ทำลายไปแล้วนะครับตอนนี้มันก็มาตั้งใหม่แล้วระดมเข้ามาใหญ่โตตอนนี้ระดมเข้ามาเยอะเลยครับเยอะมากกว่าเก่าอีก
อืม
เราจะทำถึงขั้นนี้ไหมขั้นที่2ไหม ขั้นที่3ก็คือบุกเข้าไปยึดเลยครับยึดจังหวัดต่างๆที่เป็นของไทยมาแต่ก่อนเนี่ยคือเสียมราชพระตะบองศรีโสพลจังหวัดปัจจันคีรีเขตหรือถ้าจำเป็นจะต้องทำถล่มพนมเปญไหมถล่มกองบัญชาการของฮุนเซนด้วยไหม เนี่ยมันต้องวาง เป้าหมายยุทธการเป็น3ขั้น และแต่ละขั้นก็ต้องมีแบบแผนที่ชัดเจนนะครับว่าจะทำอย่างไรและมีเวลาปฏิบัติการที่ชัดเจนเพราะสงครามปัจจุบันมันทำนานไม่ได้เพราะมันมีต่างชาติเข้ามาแทรกแซงเยอะเพราะฉะนั้นการ แม้ว่าเราจะรับมือสงครามยืดเยื้อเนี่ยเราก็ใช้วิธีแตกหักรวดเร็วได้นะครับถ้ามีเป้าหมายยุทธการที่แน่นอนเนี่ย สำคัญวันนี้เนี่ยเราได้กำหนดเป้าหมายยุทธการ3ขั้นนี้หรือยัง แต่ผมก็ชื่นใจหน่อยนะครับได้ฟังท่านเสนาธิการทหารบกท่านบอกว่า เป้าหมายครั้งนี้ จะต้องทำลายความสามารถทางการทหารเขมร ไปอีกยาวนาน
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าต้องทำลายให้เขมรเนี่ยไม่สามารถมาก่อกวนเราได้อีกอย่างน้อย50ปี
เออ
ซึ่งอันนั้นก็หมายความว่าอย่างน้อยต้องไปขั้นที่2ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับครับ
นี่เราก็อุ่นใจหน่อยแต่ว่าเมื่อมีเป้าหมายอย่างนี้แล้วแผนทำงานทำยังไง
อืม
อย่าใช้เวลานานนะครับเพราะตอนนี้ต่างชาติมันกำลังมาลุมมาตุ้มเข้ามา
อืม
ต้องใช้เวลาเผด็จศึกให้เร็ว ซึ่งถ้าหากเอาจริงจังนะครับด้วยกำลังแสนยานุภาพในขณะนี้ ผมประมาณการว่า5วันจบ มันถ้ากองทัพ กำหนดเป้าหมายอย่างนี้นะครับและกำหนดภารกิจว่า5วันเนี่ยยึด13จุดกลับคืนมาเป็นของไทย ยึด12จุดที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่นะครับและอีก1จุดที่เกาะกงยึดเป็นของไทยสถาปนาอำนาจการปกครองจังหวัดปัจจันคีรีเขตขึ้นมาเนี่ยเอาให้เสร็จใน5วันเนี่ย นอกจากเกิดปัญหาชายแดนแล้วนะครับเรากำลังจะไปทะเลาะกับต่างประเทศอีก
เออ
นะครับ คือกลายว่าเรานี่ไม่ยอมเป็นหูเป็นนักเลงใหญ่ครับไม่คุยแล้วกูจะรบอย่างเดียวหรือยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ซึ่งแค่นี้มันเป็นนักเลงระหว่างประเทศนี่มันเสียหาย
ครับ
ท่าทีที่ถูกต้องก็คือว่าเราพร้อมจะเจรจาแต่เขมรต้องปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพและเงื่อนไขที่กำหนดก่อน และเงื่อนไขอะไรบ้างที่เราควรจะต้องกำหนดนะครับ หนึ่งก็คือว่า ต้องคืนดินแดนทั้งหมดที่ยึดจากประเทศไทยกลับคืนมา
อืม
จะตรงไหนบ้างก็ว่าไปนะครับ
ครับ
อันที่สองเขมรจะต้องเคลื่อนย้ายถอนกำลังทั้งหมดออกไปและไม่มาวอแวให้เกิดความเสียหายกับประเทศไทยอีก
อืม
เนี่ยต้องมีเงื่อนไขอย่างนี้หมายความเราพร้อมจะเจรจาแต่บนเงื่อนไขอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่เจรจาพอไม่เจรจาเขมรมันก็ได้ทีนะครับว่าไทยมันนักเลงอันธพาล
ครับ อืม
มันเป็นรังแกประเทศเล็กมันก็หาเสียงมาเรื่อยเราก็แย่เลยครับ
ครับ
นี่เห็นไหมว่าเล่ห์เหลี่ยมแต้มคูต่างประเทศเราเนี่ย อ่อนหัดเหลือเกินนะครับ
อืม
แล้ววันนี้เราก็เลยถูกกดดันนะครับประเทศโน้นก็กดดันให้ไปเจรจาประเทศนี้ก็กดดันให้ไปเจรจาเสียเชิงแล้วครับ
ครับ
ที่ถูกต้องบอกเราพร้อมเจรจาแต่เขมรต้องทำตามเงื่อนไขก่อน
อืม
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีใครว่าอะไรเราก็ไม่ใช่นักเลงหัวหมอและเป็นคนดื้อดึงนะครับถ้าอย่างนี้ก็ดี
อืม อืม
แต่ข้อสำคัญก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ มันคืออะไรกันแน่
นั่นดิ นั่นดิครับ
วันนี้นะครับ เขมรมันมายิงเราเอายิงเอายิงเอา แล้วมันยิงมาตั้งนานแล้วนะครับมายิงฐานไทยเนี่ยรายวัน
อืม
บางวันก็ตายหนึ่งบางวันก็ตายสามนะครับแล้วก็ส่งทหารของมันเนี่ยข้ามแดนเข้ามามาวางทุ่นระเบิดจนวันนี้ไม่ที่เป็นที่สงสัยแล้วนะครับแม้คนจีนก็เหยียบกับระเบิดตายจีนก็เอาเรื่องอยู่นะครับ
อืม ครับ
เนี่ยมันก็นี่ก็คือการล้ำลุกลานอธิปไตยของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นอกจากนั้นก็ยังส่งโดรนล้ำแดนเข้ามาลาดตระเวนนะครับ ตลอดแนวชายแดนนะครับวันละ50ลำบ้าง100ลำบ้าง200ลำบ้าง บางวันมันก็กำแหงนะครับถือว่าเราไม่มีเครื่องมือไปยิงโดรนมันเนี่ย มันก็เอาโดรนบินมาถึงใกล้กองบัญชาการกองทัพภาคที่2ที่โคราชนนไอ้เราเนี่ยมันก็เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้นักซื้ออาวุธไทยเนี่ยไอ้ของที่เขาจำเป็นต้องใช้เนี่ยมันไม่ซื้อ
<laughs>
เนี่ยนะครับมันปรับระบบโดรนมาใช้ตั้งนานแล้วมันจัดหาขีปนาวุธต่างๆมาใช้ตั้งนานแล้วเรามีบ้างไหม วันนี้ที่เรายังยันได้อยู่เนี่ยเพราะเรามีกำลังอากาศที่เข้มแข็งกว่าเด็ดขาดกว่าเท่านั้นเอง ถ้านอกนั้นแล้วเนี่ยไม่แน่ว่าจะยันเขมรอยู่นะครับ
ครับ
มันมีขีปนาวุธเรามีหรือเปล่า มันมีโดรนเนี่ยเรามีโดรนไปรับมือเขาหรือเปล่า
เออ เออ
แล้วโดรนนั้นมันขึ้นมานะครับไม่ใช่เอาปืนไปยิงเลี้ยวหนังสติ๊กไปยิงเลี้ยวนกไปไล่จิกคาบไปนะครับมันไม่ได้ มันมีระบบอันหนึ่งเรียกว่าระบบ anti-drone เพราะโดรนเนี่ยมันควบคุมด้วยระบบสัญญาณ ระบบ anti-drone เนี่ยมันใช้ระบบสัญญาณเนี่ยไปทำลายสัญญาณ
ครับ
ซึ่งเรามีหรือเปล่า
อืม
เราไม่มีนี่โชคดีว่าได้รับพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระราชทานให้แก่เหล่าทัพต่างๆเนี่ยพอได้นำมาใช้แก้กลุ่ม นอกจากนั้นภาคเอกชนไทยก็บริจาคโดรนไปแต่โดรนจากภาคเอกชนบริจาคนะครับก็จะใช้ได้ตามต้องการแค่ไหนหรือไม่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นรวมความว่าการเตรียมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเขมรมันเตรียมการมาตั้งนานแล้วเหมือนนะครับรถเครื่องยิง20ลำกล้องเรามีตั้งกี่เครื่อง
ครับ
เขมรมันมีเป็นตันเป็นตันเลยนะครับ
ครับ
ดีว่ากองทัพอากาศเราไปทำลายไปเยอะแล้วเมื่อรอบก่อนนะครับคราวนี้ก็ทำลายอยู่
ครับ
นั่นหมายความว่าเขมรมันเตรียมอาวุธสำหรับสงครามยุคใหม่แต่เรามีอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยในรูปแบบแผนยุคเก่านะครับอย่างคราวนี้นะครับเราเคยได้ยินว่ามีการนำรถถังสไตรเกอร์ออกรบบ้างไหม
เออ
มีไหมครับ
ไม่มีครับ
รถถังเนี่ยเราเพิ่งซื้อมาล่าสุด2ล็อตนะครับ
ครับ
3,000 ล้านบาท 5,000 ล้านบาทเนี่ย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมก็ท้วงแล้วนะครับไปซื้อมาทำไม
อ่า
เพราะรถถังชนิดนี้เนี่ยเป็นรถถังที่สหรัฐเขาใช้ปฏิบัติการในอิรักในซีเรียในอัฟกานิสถานในแอฟริกา
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันถูกอาวุธชนิดหนึ่งนะครับยิงถล่มตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวเลย
อืม
มันเหมือน RPG นะครับเป็นจรวดนำวิถีเนี่ย
ครับ
มันยิงกระจุยเป็นขนมปังเลย
เออ
จนสหรัฐทนไม่ไหวต้องถอนรถถังพวกนี้กลับมา เพราะรถถังวันนี้รถถังลำไอ้ชนิดนี้นะครับมันเป็นของสับปะรังเค
เออ
ใช้รบแอฟริกาก็ไม่ได้ใช้รบในอัฟกานิสถานก็ไม่ได้ รบในอิรักก็ซีเรียก็ไม่ได้ต้องถอนออกมา
เออ
เมื่อถอนแล้วจะไปขายให้ฟิลิปปินส์ ไอ้ฟิลิปปินส์ก็รัสเซียก็บอกจะไปซื้อนะรถถังสับปะรังเคพวกนี้
เออ
มันโดนยิงกระจุยเลยไอ้ฟิลิปปินส์มันก็ไม่ซื้อแต่ไทยไปซื้อครับ
เออ อ้าว
เดิมจะซื้อ4ล็อตนะครับ 3,000 ล้าน 2,000 ล้าน 7,000 ล้าน 5,000 ล้านเนี่ย
โอ้โห
ดีมีคนโหวกเวกโวยวายมากก็เลยไม่อยากจะทะเลาะกันก็เลยซื้อแค่2ล็อตครับ 3,000 ล้านกับ 5,000 ล้านได้มา80 คันบวกแถม20 คันนะครับ
เออ
แล้วพอเขมรมารู้ว่าไทยได้รถถังนี้มามันก็ไปขออาวุธสำหรับยิงรถถังนี้มาจากจีนครับ
ครับ
ตอนนั้นมันยังไม่มีปัญหามาจีนเขาก็ให้มา300 ชุด
เออ
เรามีรถถังแค่นี้100 คันเขามีอาวุธปราบรถถังนี้300 ชุดนะครับ
อ้าวบรรลัยดิครับ
แล้ว ถ้าเราออกเอาสไตรเกอร์ออกไปแล้วมันถูกยิงกระเจิงแล้วว่าไงมันก็เสียหน้าใช่ไหมครับ
เออฮะ
เพราะเราไม่ได้เห็นมีรถถังสไตรเกอร์ออกไปรบเลยตั้งแต่
อืม
2 ครั้งมาตั้งแต่ครั้ง5 วันจนวันนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยก็เห็นว่า มันเป็นเวรกรรมอะไรของประเทศไทยก็ไม่รู้อะที่ไอ้นักจัดหาอาวุธเนี่ย มันก็ไม่ได้จัดหาอาวุธให้สอดคล้องกับสงครามยุคใหม่
อืม
มันไปซื้ออาวุธยุคเก่าโบราณยุคที่เขา ลบแบบสับปะรังเคแล้วมาใช้แล้วอย่างนี้จะเป็นยังไงนี่โชคดีนะครับว่ากองทัพอากาศเราเนี่ยมีแสนยานุภาพที่เหนือกว่าเขมร
เออ อืม
เราจึงทำลายไอ้อาวุธพวกนี้ได้อย่างจำนวนมากนะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ย เราส่งเครื่องบินของเราเนี่ยไปถล่ม ไอ้กรม กองพลน้อยสองกองพลนะครับที่อยู่แนวหลังของเขมรเนี่ยแล้วไปถล่มไอ้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ2
ครับ
กองพันเนี่ย ซึ่งเป็นที่เก็บโดรนหลายพันลำนะครับผมอยากจะเรียนว่าเขมรเนี่ยมันมีโดรนเป็นหมื่นลำมันจะหามาเป็นหมื่นลำ
อืม โอ้โห
แล้วเรามีสัก100 ลำไหม
เออ
แล้วโดรนของมันมีทั้งโดรนลาดตระเวนและโดรนโจมตีนะครับดีว่าคราวนั้นเราทำลายไป
โอ้
4-5 พันลำ
อืม
คราวนี้มันก็เอาที่เหลือนะครับเข้ามาใช้
อืม
แล้วเนี่ยที่ส่งมาโจมตีมาทิ้งระเบิดเนี่ยเราเจ็บตายอยู่หลายคนเนี่ยก็เพราะไอ้โดรนบ้าเนี่ย
เออ
นอกจากมันยังส่งโดรนเข้ามาสอดแนมเรานะครับมาลาดตระเวนเรา
อืม
เราไม่มีอะไรสักอย่างที่จะรับมือมันนะไม่เอาปืนยิงผมเห็นแล้วมันทุเรศสังเวชใจนะครับ
เออ เออ
ว่าทำไมบ้านเมืองเรามันถึงซวยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเสียหายมากเนี่ยเพราะระบบอาวุธเราเนี่ยมันตกรุ่นตกยุคไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่โชคดีว่ากำลังทางอากาศเราเหนือกว่าเราจึงทำลายมันได้ไปครึ่งหนึ่งเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
แล้วตอนนี้มันก็เอาเข้ามาอีกแล้วมันก็มีขีปนาวุธมีรถมีปืนใหญ่20
อืม
ลำกล้องเรามีไหม
อืมอืม
นี่เราก็ทำลายไปเยอะแล้วนะแต่มันยังมีเยอะเหลือเกินอ่ะ
อืม ครับ
นี่ไปยิงถล่มบ่อนแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นที่เก็บพวกนี้นะครับก็ทำลายไปได้เยอะคลังอาวุธของมันเราก็ทำลายไปได้เยอะ แต่นั่นหมายความว่าระบบความคิดในการจัดหาอาวุธเนี่ยเขมรมันเตรียมการมาตั้งนานแล้ว ในขณะที่เราเนี่ยยังคิดจะหากินทำมากินในการซื้ออาวุธอยู่
อืม
อย่างนี้กองทัพฉิบหายครับประเทศชาติฉิบหายแน่นอน
ครับ
ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่จะต้องให้ความสำคัญต่อระบบการจัดหาอาวุธแบบใหม่
อืม
ให้มันสอดคล้องกับสงครามยุคใหม่สงครามยูเครนนะครับได้เปิดเผย โลกใหม่ของการใช้อาวุธในสงครามอย่างชัดเจนแล้วโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับถ้าเรายังใช้ของเก่าสับปะรังเคนะครับ อีกหน่อยก็อับอายขายหน้าดีไม่ดีสิ้นชาติได้นะถูกเขมรแพ้เขมรได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ปัญหาสถานการณ์ชายแดนเนี่ยจึงเป็นเรื่องใหญ่โตมากไม่เห็นหรอครับ ตอนนี้เราต้องอพยพตามข่าวนะครับ เราต้องอพยพประชาชน7จังหวัดถึง 400,000 คน แล้วนับตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มานี่นะครับ มาถึงวันนี้มีครั้งไหนบ้าง ที่เราต้องอพยพประชาชนถึง 400,000 คน
ครับ
ประเทศไทยใครจะนึกถึงว่าอยู่ๆดีๆเนี่ยเรากลายเป็นยุคคนไทยลี้ภัย คนไทยอพยพ คนไทย ลี้ภัยกันอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นความอัปยศของชาติแค่ไหน แล้วทำไมต้องอพยพล่ะครับ เพราะเราฝ่ายทหารเขาจับกระแสได้ว่าเขมรมันจะยิงปืนใหญ่ 20 ลำกล้องจะยิงขีปนาวุธมาที่ชายแดนนะครับ มันจะเลือกยิงทั้งชุมชนทั้งโรงแบบมันจะยิงหมดแหละ เมื่อกองทัพเขาจับกระแสข่าวได้อย่างนี้เขาก็ต้องสั่งอพยพเพราะปล่อยไว้ไม่ได้ นี่ก็ให้เห็นว่าทีนี้เมื่อจับกระแสข่าวนี้แล้วทำยังไงล่ะครับ ก็ทำไมไม่ทำลายมันล่ะครับ ก็กลัวว่าเราจะไปบุกรุกเขาอีกหรือยังไง กลัวยังไง แล้วที่มันทำเนี่ย เราไม่ว่าไง ถ้าเราเตรียมทำอย่างนี้นะครับ วันหนึ่งเราต้องอพยพกันเป็นล้านๆคนนะครับ แล้วถึงวันนั้นความฉิบหายก็บังเกิดขึ้นทำไมล่ะครับ ในเมื่อเรารู้ว่ามันเคลื่อนย้ายอาวุธมาเนี่ย เราไม่ทำลายซะก่อน ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดเป้าหมายยุทธการ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งต้องวินิจฉัยแล้วนะครับว่านั่นมันคือสงครามชนิดหนึ่ง ที่กำลังปฏิบัติต่อกันอยู่ และสงครามชนิดนี้ไม่ใช่สงครามที่ฝรั่งคุ้นเคยนะครับ มันไม่ใช่สงครามแบบแผน แต่มันก็ไม่ใช่สงครามประชาชนที่เคยใช้อยู่ในจีนนะครับ แต่มันเป็นสงครามที่ว่าสงครามยืดเยื้อ ซึ่งเป็นสงครามชนิดใหม่ของโลกเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น ในสงครามโลกครั้งที่สอง ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนจัดการกับกองทัพญี่ปุ่นนะครับ และมันปรากฏต่อมาในสงครามเวียดนาม ที่กองทัพเวียดนามเนี่ยใช้ยุทธศาสตร์สงครามยืดเยื้อเนี่ยปราบอเมริกาสำเร็จเอาชนะอเมริกาได้ ทั้งที่อเมริกาเป็นชาติใหญ่กว่ามีอาวุธเข้มแข็งทันสมัยกว่า และครั้งที่สามก็ปรากฏตัวขึ้นในอัฟกานิสถาน ทำให้ประเทศอัฟกานิสถานซึ่งเป็นประเทศเล็กล้าหลังนี่นะครับ สามารถเอาชนะกองทัพอันยิ่งใหญ่ของอเมริกาได้ต้องแตกทัพหนีตีสอง นะครับ นั่นก็หมายความว่า ยุทธศาสตร์สงครามยืดเยื้อหรือกลยุทธ์ในสงครามยืดเยื้อเนี่ยมันมีอานุภาพมาก